เสียงสวดมนต์จากยอดเขาดังขึ้นทุกค่ำคืน แต่ไม่มีใครอยู่ที่วัดนั้นอีกแล้ว หลวงพ่อการพระผู้ร้องไห้ขณะสวดมนต์ ถูกนำตัวลงจากวัดบนผาสูง แต่ในคุกเสียงสวดของท่านยังคงดังอยู่ ดังขึ้นเรื่อยๆจนทั้งหมู่บ้านได้ยิน บางคนว่าท่านคือผู้ศักดิ์สิทธิ์ บางคนว่าท่านคือคำสาป แต่ไม่ว่าความจริงคืออะไร เสียงนั้นยังสวดอยู่ในสายลมจนถึงวันนี้ เสียงลมบนยอดเขาวัดเก่าวัดผาเงียบดังเหมือนเสียงคนคร่ำครวญในยามรุ่งสาง หมอกบังล้อมรอบพระอุโบสถไม้เก่ากลิ่นชื้นของดินและธูปเก่าคละคลุ้งในอากาศ ท่ามกลางความเงียบของป่ามีเพียงเสียงสวดมนต์ช้าๆละเมียดละไม เสียงนั้นมาจากพระภิกษุรูปหนึ่งที่ผู้คนเรียกท่านว่าหลวงพ่อการ ไม่มีใครรู้ว่าท่านมาจากไหน ไม่มีใครรู้ว่าท่านบวชเมื่อใด รู้เพียงว่าท่านขึ้นมาจำพรรษาที่วัดบนยอดผาแห่งนี้มานานกว่าสิบปี ไม่เคยลงจากเขาเลยแม้แต่ครั้งเดียว ชาวบ้านเชื่อว่าท่านไม่กินอาหารมนุษย์ มีแต่กลิ่นธูปและน้ำฝนเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง และทุกคืนเดือนเพ็ญเสียงสวดของท่านจะดังก้องไปทั่วหุบเขา เสียงนั้นบางคนว่าเป็นมนต์ขอขมาบางคนว่าเป็นคำภาวนาเรียกสิ่งที่อยู่เหนือคน ปีนั้นฝนไม่ตกเลยทั้งฤดู นาข้าวแห้งแตกระแหงผู้คนเริ่มสิ้นศรัทธา มีข่าวลือว่าความเงียบของหลวงพ่อเป็นลางร้าย และเสียงสวดของท่านนั้น ทำให้วิญญาณในป่าช้าตื่นขึ้น คืนหนึ่งชายชาวบ้านชื่อคำรณได้ยินเสียงสวดลอยมาตามลม แต่แปลกเสียงนั้นไม่ได้มาจากวัดบนเขา มันมาจากหลังบ้านของเขาเอง เขารีบออกไปกลางความมืด ใต้ต้นมะขามเก่าเขาเห็นเงาร่างหนึ่งห่มจีวรสีหม่น นั่งหลับตามือประนมก้มศีรษะช้าๆ แต่เมื่อคำรณส่องไฟฉายไปเงานั้นกลับค่อยๆละลายหายไปในอากาศ วันรุ่งขึ้นคำรณเล่าเรื่องนี้ให้ผู้ใหญ่บ้านฟัง ความกลัวกลายเป็นโกรธ พวกเขาเริ่มเชื่อว่าหลวงพ่อการไม่ใช่พระแท้ บางคนว่าเป็นโจรหนีคดี บางคนว่าเป็นผู้ทรงเวทดำที่ใช้มนต์สะกดฝน ต้องจับท่านลงจากเขา เสียงหนึ่งพูดขึ้นในการประชุมหมู่บ้าน วันนั้นเองเจ้าหน้าที่กับชาวบ้านรวมกันสิบกว่าคน เดินขึ้นเขาไปที่วัดผาเงียบ แต่เมื่อไปถึงพวกเขาพบเพียงกลิ่นควันเทียน และรอยเท้าบนพื้นดินที่เหมือนคนเดินวนไปวนมา กลางโบสถ์มีหลวงพ่อการนั่งนิ่ง มือประนมดวงตาปิดสนิท น้ำตาไหลจากหางตาไหลรินลงบนจีวร ไม่มีคำพูดจากท่าน มีเพียงเสียงสวดเบาๆที่แผ่วเหมือนลมหายใจสุดท้าย เจ้าหน้าที่ขอให้ท่านลงจากเขา แต่หลวงพ่อไม่ตอบ พวกเขาจึงใช้กำลังพาออกมา ขณะเดินลงจากวัด ทุกคนได้ยินเสียงเหมือนใครสวดอยู่ข้างหลัง แต่เมื่อหันไปไม่มีใครอยู่ตรงนั้น คืนเดียวกันนั้นเอง ฟ้าร้องคำรามโดยไม่มีฝนตก วัดผาเงียบมืดสนิท และเสียงสวดที่เคยก้องไปทั่วหุบเขาหายไป แต่ในเช้าวันต่อมา เสียงเดียวกันนั้นกลับดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มาจากเรือนจำอำเภอ ที่ซึ่งหลวงพ่อการถูกควบคุมตัวอยู่ เสียงสวดที่ดังจากข้างในห้องขัง ไม่ใช่เพียงเสียงเดียว แต่เป็นเสียงของหลายร้อยเสียง สวดตามกันอย่างพร้อมเพรียง ทั้งที่ในคุกนั้นไม่มีใครรู้บทสวดนั้นเลย ชาวบ้านเริ่มพูดกันว่า บางทีสิ่งที่ถูกพามาจากเขา อาจไม่ใช่พระ แต่อาจเป็นเสียงที่ไม่มีวันดับ คืนแรกที่หลวงพ่อการอยู่ในห้องขัง ผู้คุมเล่าว่าท่านไม่พูดไม่มองหน้าใคร แค่หลับตานั่งนิ่งเหมือนรูปปั้น แต่ทุกครั้งที่นาฬิกาชี้เวลาเที่ยงคืน เสียงสวดจะเริ่มขึ้นจากมุมห้อง เสียงของท่านเบามาก แต่กลับได้ยินทั่วเรือนจำ เหมือนเสียงนั้นเดินไปตามกำแพง ลอดช่องเหล็กผ่านห้องขังอื่น จนผู้ต้องขังทุกคนต้องตื่น บางคนร้องไห้ บางคนคลุมหัวด้วยผ้าห่ม บางคนพูดว่าเห็นเงาคนห่มจีวรเดินอยู่ในลานข้างนอก ทั้งที่ตอนนั้นฝนตกหนัก และไม่มีใครเปิดประตูเรือนจำเลย วันต่อมาผู้คุมคนหนึ่งชื่อ หมื่น เข้ามาเฝ้าดูท่านตอนเช้า หลวงพ่อการยังคงนั่งในท่าเดิม ดวงตาหลับน้ำตาไหลเหมือนเมื่อคืน หมื่นถามว่า หลวงพ่อท่านร้องไห้ทำไม ไม่มีคำตอบ แต่เสียงเหมือนใครกระซิบในอากาศ เบาจนแทบไม่ได้ยิน เสียงไม่ใช่ของข้ามันอยู่ในทุกคน หมื่นขนลุก เขารีบออกจากห้องขังแต่ก่อนจะปิดประตู เขาได้ยินเสียงคล้ายสวดต่อจากคำกระซิบนั้น เป็นภาษาที่ไม่เข้าใจ เหมือนคำโบราณที่ไม่มีในตำราใด วันต่อมาผู้คุมอีกคนหายไป ห้องของเขามีรอยเท้าเปียก เรียงเป็นวงกลมรอบเตียง ตรงกลางมีจีวรเก่าผืนหนึ่งพับไว้อย่างประณีต หัวหน้าผู้คุมสั่งย้ายหลวงพ่อการไปห้องขังเดี่ยว อยู่ลึกสุดของเรือนจำ ไม่มีหน้าต่างไม่มีทางออกอื่น แต่ในคืนนั้นเอง ผู้คนในหมู่บ้านที่อยู่ห่างไปสิบกว่ากิโลเมตร กลับได้ยินเสียงสวดชัดเจนจากทิศเหนือ จากบนเขาที่วัดผาเงียบ ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ที่นั่นแล้ว ผู้ใหญ่บ้านพากันขึ้นไปดู วัดร้างเงียบงัน แต่ในโบสถ์มีรอยเท้าสดใหม่ชัดบนฝุ่น เหมือนใครเพิ่งเดินวนรอบพระประธาน และที่ฐานพระมีน้ำตาใสๆไหลออกจากรอยแตกร้าวของหิน ในเวลาเดียวกัน หมื่นในเรือนจำตื่นกลางดึก ได้ยินเสียงสวดของหลวงพ่อการอีกครั้ง แต่คราวนี้เสียงไม่ได้มาจากห้องขัง มันดังอยู่ในหัวเขา ราวกับเสียงกำลังสวดผ่านลมหายใจของเขาเอง หมื่นพยายามหยุดคิดแต่เสียงนั้นไม่หยุด มันสวดวนซ้ำๆช้าและเศร้า จนเขาทนไม่ไหวต้องออกไปยืนกลางลาน สายฝนโปรยลงมาเย็นเฉียบ และในแสงไฟเรือนจำสลัวสลัว เขาเห็นร่างหลวงพ่อการยืนอยู่ใต้ฝน แต่ห้องขังของท่านยังปิดแน่นจากด้านใน หมื่นวิ่งเข้าไปดู หลวงพ่อยังคงนั่งในท่าเดิม เหมือนไม่เคยขยับเลยแม้แต่น้อย วันถัดมามีเจ้าหน้าที่จากส่วนกลางมาสอบถามเรื่องเสียงสวด พวกเขาเปิดบันทึกเสียงจากกล้องวงจร และพบสิ่งประหลาด ในภาพวิดีโอขณะเที่ยงคืน เห็นเงาหลายร่างเดินช้าๆรอบห้องขังของหลวงพ่อ ทั้งหมดห่มจีวร แต่ไม่มีหน้าไม่มีตา เพียงร่างโปร่งใสที่สวดมนต์พร้อมกัน ผู้บังคับบัญชาไม่เชื่อ แต่เสียงสวดนั้นติดอยู่ในไฟล์จริง ไม่มีใครกล้าเปิดอีก คืนที่สาม ทั้งหมู่บ้านและเรือนจำได้ยินเสียงสวดพร้อมกัน จากสองที่ไกลกันกว่า ยี่สิบ กิโลเมตร ราวกับเสียงนั้นแยกร่างออกได้ เด็กเล็กบางคนละเมอพูดชื่อหลวงพ่อทั้งที่ไม่เคยเจอ ผู้เฒ่าคนหนึ่งบอกว่าเคยได้ยินเรื่องคล้ายกันเมื่อห้าสิบปีก่อน มีพระรูปหนึ่งร้องไห้บนเขาและเสียงของท่านไม่เคยดับ จนถึงวันที่หมู่บ้านจมหายไปในดิน ไม่มีใครอยากพูดถึงมันอีก แต่ทุกคืนเสียงสวดก็ยังคงดัง บางเบาแต่อยู่นาน เหมือนสวดให้ใครสักคนกลับบ้าน หลังเสียงสวดดังติดต่อกันหลายคืน เจ้าหน้าที่เริ่มหวาดกลัวจนไม่กล้าเข้าใกล้ห้องขังของหลวงพ่อการอีก มีเพียงหมื่นเท่านั้นที่ยังอยู่เฝ้า เขาเริ่มรู้สึกว่าเสียงนั้นเปลี่ยนไป จากเดิมที่สวดช้าและเศร้า ตอนนี้กลับมีจังหวะชัดขึ้นเหมือนเสียงเรียกใครบางคน คืนหนึ่งหมื่นนั่งอยู่หน้าห้องขัง เขาหลับไปโดยไม่รู้ตัว ในฝันเขาเห็นวัดผาเงียบอยู่ท่ามกลางหมอกหนา กลางลานวัดมีพระนับร้อยนั่งล้อมวงรอบบ่อน้ำโบราณ หลวงพ่อการนั่งอยู่ตรงกลาง น้ำตาไหลอาบแก้ม เสียงสวดจากปากท่านสะเทือนพื้นดิน ทันใดนั้นน้ำในบ่อเริ่มเดือด และในเงาสะท้อนของน้ำหมื่นเห็นใบหน้าตัวเอง ไม่ใช่ในชุดผู้คุม แต่ในจีวรสีหม่นเหมือนพระ เขาสะดุ้งตื่นเหงื่อชุ่ม แต่เสียงสวดจากในห้องขังยังไม่หยุด เขาเดินเข้าไปใกล้ประตูเหล็ก มองผ่านช่องเล็กๆ หลวงพ่อการยังคงนั่งนิ่งแต่บางสิ่งข้างหลังท่านเคลื่อนไหว เป็นเงาคนหลายเงา กำลังค่อยๆล้อมท่านไว้ ไม่มีเสียงเดินไม่มีลมหายใจ มีเพียงเสียงสวดที่ดังจากทุกทิศทาง เช้าวันต่อมาหมื่นลาออกจากงาน แต่ก่อนออกเขาไปกราบหลวงพ่อการอีกครั้ง ในใจเขามีคำถามที่ไม่กล้าพูด เมื่อเขาก้มศีรษะลง ได้ยินเสียงแผ่วเบาในหู อย่ากลัวเสียงมันจำได้ว่าเราเคยสวดด้วยกัน หมื่นเงยหน้าขึ้นแต่ในห้องไม่มีใคร จีวรที่เคยห่มอยู่ถูกพับวางไว้บนพื้น ไม่มีร่างของหลวงพ่อ ผู้คุมที่เหลือรีบค้นทั่วเรือนจำ แต่ไม่พบร่องรอยใดๆว่าท่านหนี ประตูยังล็อกแน่นจากด้านใน กล้องวงจรขัดข้องในช่วงเวลานั้นพอดี ไม่มีภาพไม่มีเสียง คืนนั้นหมื่นกลับไปที่บ้านในหมู่บ้านตีนเขา เขาเล่าว่าได้ยินเสียงสวดจากยอดผาอีกครั้ง เสียงนั้นดังชัดราวกับมาจากในใจ เขาเดินตามเสียงจนถึงทางขึ้นวัดผาเงียบ บนทางเดินหินที่ปกคลุมด้วยมอส มีรอยเท้าสดใหม่มุ่งขึ้นไปยังโบสถ์ เมื่อเขาขึ้นไปถึง ประตูไม้เก่าถูกเปิดออกเล็กน้อย ข้างในมีเทียนเล่มเดียวส่องแสงสลัว ตรงกลางโบสถ์ หลวงพ่อการนั่งอยู่ในท่าเดิม แต่ครั้งนี้ดวงตาท่านลืมขึ้น สีหน้าไม่เศร้าอีกต่อไป กลับนิ่งเหมือนสายน้ำในบ่อ หลวงพ่อหมื่นพูดแผ่วเบา แต่ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงลมลอดหน้าต่างไม้ พาเสียงสวดแผ่วผ่านหูเขาอีกครั้ง เขาเริ่มสวดตามโดยไม่รู้ตัว ปากขยับเองตามจังหวะ น้ำตาเริ่มไหลออกมา จากนั้นทุกอย่างดับวูบ รุ่งเช้าชาวบ้านพบหมื่นหมดสติอยู่ในโบสถ์ ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ แต่ในมือของเขาถือจีวรเก่าแน่น บนพื้นรอบตัวเขา มีตัวหนังสือโบราณเขียนเป็นวงกลม เหมือนบทสวดที่ไม่มีใครอ่านออก ชาวบ้านพยายามลบแต่รอยไม่จาง ไม่ว่าจะราดน้ำล้างหรือขัดยังไง มันยังคงอยู่เหมือนเดิม จากวันนั้นหมื่นไม่พูดอีกเลย เขาเพียงนั่งนิ่งๆใต้ต้นมะขามหน้าบ้าน บางคืนได้ยินเสียงสวดออกจากปากเขาเบาๆ เป็นเสียงเดียวกับที่ดังจากยอดเขา และในวัดผาเงียบ มีคนเริ่มเห็นหลวงพ่อการอีกครั้ง ยืนอยู่ข้างโบสถ์มองลงมาที่หมู่บ้าน น้ำตาไหล แต่ไม่มีใครกล้าเดินขึ้นไปใกล้ เพราะทุกคนรู้ ว่าเสียงนั้นไม่ได้สวดเพื่อขอพร แต่มันคือเสียงที่สวดให้ใครบางคนยังอยู่ เวลาผ่านไปหลายเดือน เรื่องของหลวงพ่อการค่อยๆกลายเป็นตำนาน แต่หมู่บ้านใต้เขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ทุกคืนวันพระจะมีเสียงสวดลอยลงมาจากยอดผา บางครั้งได้ยินแค่ท่อนสั้นๆ บางครั้งยาวจนฟังเหมือนบทภาวนาที่ไม่มีวันจบ คนเฒ่าคนแก่เริ่มตั้งศาลเล็กๆที่เชิงเขา วางดอกไม้น้ำและเทียน ไม่มีใครกล้าขึ้นไปวัดผาเงียบอีก จนกระทั่งวันหนึ่งนักข่าวจากในเมืองเดินทางมา เขาชื่ออาทิตย์ นักข่าวสายสืบสวนที่ไม่เชื่อในเรื่องเหนือธรรมชาติ เขาต้องการพิสูจน์ว่าเรื่องหลวงพ่อการเป็นเพียงข่าวลือ คืนที่เขามาถึงหมู่บ้าน ฟ้าปิดสนิทไม่มีดวงดาว แต่มีเสียงสวดเบาๆลอยมากับลม อาทิตย์เปิดเครื่องบันทึกเสียงไว้ จากนั้นเริ่มปีนขึ้นเขาพร้อมไฟฉาย ระหว่างทางเขาพบจีวรขาดเป็นชิ้นเล็กๆวางอยู่บนก้อนหิน เหมือนมีใครตั้งใจทิ้งไว้เป็นทางนำ เมื่อเขาขึ้นถึงลานวัด หมอกขาวปกคลุมจนแทบมองไม่เห็นอะไร โบสถ์ไม้เก่าตั้งอยู่เงียบงัน ประตูเปิดออกเล็กน้อยเหมือนรอให้ใครบางคนเข้าไป ภายในเงียบมาก มีเพียงเสียงน้ำหยดจากหลังคา บนพื้นยังคงมีรอยตัวอักษรโบราณที่หมู่บ้านเคยพยายามลบ แต่ตอนนี้มันเรืองแสงเบาๆ อาทิตย์คุกเข่าลงใกล้รอยนั้น หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายแต่กล้องดับวูบ หน้าจอแสดงเพียงภาพขาวโพลน จากนั้นเสียงสวดดังขึ้นจากทุกมุมของโบสถ์ ช้าหนักแน่นและสะเทือนในอก เขาหันไปตามเสียง เห็นร่างหนึ่งนั่งอยู่หน้าแท่นพระประธาน จีวรสีหม่นเปียกน้ำเหมือนเพิ่งขึ้นจากบ่อ มือประนมดวงตาปิดสนิท ร่างนั้นคือหลวงพ่อการ แต่สิ่งที่ทำให้อาทิตย์หยุดหายใจ คือร่างนั้นไม่มีเงา เขายกไฟฉายส่อง ทันใดนั้นดวงตาของหลวงพ่อค่อยๆลืมขึ้น แสงไฟสะท้อนในดวงตาที่เหมือนสนาม นิ่งแต่ลึกจนไม่เห็นก้น เสียงสวดหยุดลง มีเพียงเสียงลมพัด หลวงพ่อพูดช้าๆ เสียงไม่ดังมากแต่สะเทือนเหมือนพูดอยู่ข้างในหัว เจ้ามาเพื่อฟังหรือมาเพื่อเขียน อาทิตย์พูดไม่ออก มือเริ่มสั่นเขาพยายามถอย แต่ประตูโบสถ์ปิดลงเองอย่างช้าๆ เสียงไม้เสียดกันดังก้อง หลวงพ่อเอื้อมมือออกมา ปลายนิ้วแตะพื้นใกล้รอยอักษร ทันใดนั้นแสงจากรอยนั้นพุ่งขึ้น ภาพมากมายแล่นเข้ามาในหัวของอาทิตย์ เขาเห็นวัดผาเงียบเมื่อร้อยปีก่อน เห็นพระนับร้อยนั่งสวดรอบบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ เห็นหลวงพ่อการในร่างหนุ่ม ร้องไห้ก้มกราบผืนน้ำ และในบ่อมีร่างเงาอีกคนหนึ่งหน้าตาเหมือนเขา ภาพตัดวูบ อาทิตย์สะดุ้งตื่น อยู่ที่ลานวัดกล้องพัง เครื่องบันทึกเสียงแตกเป็นสองส่วน แต่ในเครื่องยังคงติดเสียงสุดท้ายไว้ได้ เสียงนั้นไม่ใช่เสียงสวด แต่เป็นเสียงกระซิบช้าๆ เสียงของเจ้าคือเสียงของเรา อาทิตย์กลับลงจากเขาในสภาพหมดแรง ไม่พูดกับใครอีกเลย เขาเก็บตัวอยู่ในห้องพักในหมู่บ้าน กลางดึกคนข้างห้องได้ยินเขาพึมพำบทสวดเบาๆ จังหวะเดียวกับเสียงที่ลอยลงมาจากยอดผา เช้าวันถัดมาเขาหายตัวไป เหลือเพียงสมุดบันทึกเล่มหนึ่ง หน้าแรกเขียนไว้ว่า บางเสียงไม่ต้องการให้เราฟัง เพราะเมื่อฟังแล้วมันจะเริ่มอยู่ในเรา หลายเดือนหลังจากอาทิตย์หายตัวไป หมู่บ้านใต้เขากลับเข้าสู่ความเงียบ แต่ไม่ใช่ความสงบ เป็นความเงียบที่ฟังแล้วเหมือนมีเสียงบางอย่างซ่อนอยู่ข้างใน บางคืนคนเฒ่าคนแก่ตื่นกลางดึก เพราะได้ยินเสียงเคาะไม้สามครั้ง แล้วตามด้วยเสียงสวดสั้นๆ เสียงนั้นดังมาจากทุกทิศเหมือนต้นไม้ทั้งป่าเป็นผู้สวดเอง ศาลเชิงเขาที่ชาวบ้านสร้างไว้เริ่มมีของเซ่นเพิ่มขึ้นทุกวัน เทียนที่จุดไว้ไม่เคยมอด ทั้งที่ลมแรงตลอดทั้งคืน วันหนึ่งเด็กชายคนหนึ่งชื่อ นนท์ ลูกของหมื่น หายตัวไปหลังจากวิ่งเล่นใกล้ทางขึ้นเขา ทุกคนช่วยกันตามหา จนถึงเย็นก็พบรองเท้าเด็กวางอยู่หน้าประตูโบสถ์วัดผาเงียบ ไม่มีร่องรอยอื่นเลย หมื่นแทบขาดใจ เขาเดินขึ้นไปคนเดียวตอนกลางคืน ถือไฟฉายเก่าและจีวรผืนเดิมที่เคยถือแน่นในมือวันนั้น ขณะเดินถึงลานวัด เขาได้ยินเสียงเด็กสวดเบาๆลอยออกมาจากในโบสถ์ เป็นเสียงของนนท์ นะโมตัสสะภะคะวะโต เสียงนั้นถูกต้องทุกคำ ทั้งที่ลูกชายเขาไม่เคยเรียนรู้บทนี้เลย หมื่นเปิดประตูเข้าไป เทียนเล่มเดียวกลางห้องยังคงส่องแสงสลัว บนแท่นพระประธาน มีร่างเล็กของนนท์นั่งหลับตา ข้างๆคือหลวงพ่อการ ทั้งคู่สวดมนต์พร้อมกันในจังหวะเดียว หลวงพ่อขอคืนลูกผม เสียงของหมื่นสั่น แต่น้ำเสียงนั้นจมหายไปในบทสวด หลวงพ่อค่อยๆหันมามอง ในดวงตาท่านสะท้อนภาพของนนท์ชัดเจน แต่ในเงานั้นหมื่นเห็นตัวเองนั่งอยู่ข้างหลังลูก เหมือนเป็นอีกคนหนึ่งที่เขาไม่รู้จัก หลวงพ่อพูดแผ่วเบา เด็กคนนี้เรียกเสียงนั้นเองเสียงที่เจ้าทิ้งไว้ในเขา หมื่นไม่เข้าใจ เขาร้องไห้พยายามก้าวเข้าไป แต่เท้ากลับหยุดตรงรอยอักษรโบราณบนพื้น รอยนั้นเริ่มเรืองแสงแรงขึ้น เหมือนเตือนให้เขาไม่ข้ามไป นนท์ลืมตาขึ้นช้าๆในดวงตาไม่มีประกายของเด็ก มีแต่แสงสว่างนุ่มนวลเหมือนแสงเทียน พ่อเสียงนี้ไม่ใช่ของใครเสียงนี้คือเรา หมื่นทรุดลง หลวงพ่อการยื่นมือออกมาช้าๆแต่ไหล่เขาเบาๆ ทันใดนั้นแสงจากรอยอักษรพุ่งขึ้นเป็นวง ล้อมทั้งสามคนไว้ เสียงสวดดังพร้อมกันนับสิบเสียง ไม่รู้มาจากที่ใด บางเสียงเหมือนพระชรา บางเสียงเหมือนเด็ก บางเสียงเหมือนเสียงของหมื่นเอง แสงดับลงในพริบตา เมื่อทุกอย่างสงบ ในโบสถ์เหลือเพียงจีวรสามผืนพับเรียงกัน หนึ่งของหลวงพ่อ หนึ่งของหมื่น และผืนเล็กของเด็กชายนนท์ เช้าวันรุ่งขึ้นชาวบ้านขึ้นไปดู พวกเขาพบเพียงเทียนเล่มหนึ่งที่ยังไม่มอด บนพื้นรอบแท่นพระมีรอยเท้าเล็กๆเดินวนรอบแล้วหายไปทางหลังโบสถ์ คืนนั้นเสียงสวดกลับมาดังก้องอีกครั้ง แต่คราวนี้มีเสียงเด็กผสมอยู่ในจังหวะ ใสบริสุทธิ์เหมือนเสียงหัวเราะในหมอก คนในหมู่บ้านพูดกันว่า เสียงของพ่อและลูกได้รวมเข้ากับเสียงของหลวงพ่อ เป็นหนึ่งเดียวกับยอดเขา ไม่มีใครตายไม่มีใครอยู่ แต่เสียงยังคงดำรงอยู่ ผู้เฒ่าคนหนึ่งพูดเบาๆบางทีหลวงพ่อไม่ได้สวดเพื่อขออะไร แต่สวดเพื่อให้คนที่หายไปได้กลับเป็นเสียงในสายลม และในรุ่งสางของวันนั้น หมอกบนยอดเขาเปลี่ยนเป็นสีทอง วัดผาเงียบดูเหมือนมีคนอยู่ แต่ไม่มีใครกล้าขึ้นไปดูให้แน่ใจ เพราะบางความศักดิ์สิทธิ์ ไม่ต้องการให้ใครเข้าใจ แค่ให้ฟังเท่านั้นก็พอ เช้าวันนั้นท้องฟ้าสีเทาเข้มคลุมทั้งหุบเขา ไม่มีเสียงนกไม่มีลม แต่ทุกคนในหมู่บ้านรู้สึกได้ว่ามีบางอย่างเปลี่ยนไป เสียงสวดที่เคยได้ยินในทุกค่ำคืนเงียบหาย เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้น ชาวบ้านพากันขึ้นไปดูวัดผาเงียบอีกครั้ง แม้ในใจต่างหวาดกลัวแต่ความอยากรู้ชนะ เมื่อเดินถึงลานวัด หมอกกลับหนาแน่นจนมองแทบไม่เห็นทาง เทียนที่เคยจุดไว้บนแท่นหินมอดหมดแล้ว เหลือเพียงขี้ผึ้งแข็งเป็นรอยหยดน้ำตา พวกเขาเดินเข้าไปในโบสถ์ พื้นไม้ยังคงเต็มไปด้วยอักษรโบราณ แต่วันนี้รอยเหล่านั้นจางหาย แทนที่ด้วยเงาแสงอ่อนๆ เหมือนแสงสะท้อนจากบ่อน้ำที่อยู่ใต้พื้น หัวหน้าหมู่บ้านเดินไปหยุดตรงกลางห้อง พอเขาก้มมองลงเห็นบางสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ใต้พื้นไม้มีบ่อหินวงกลม น้ำใสสะท้อนท้องฟ้าที่ปิดมิด เขามองเห็นในเงาน้ำนั้น เงาของหลวงพ่อการหมื่นและเด็กชายนนท์ ทั้งสามนั่งเรียงกันมือประนม และกำลังสวดมนต์อยู่ในความนิ่ง ไม่มีเสียง แต่ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นกลับได้ยินบทสวดชัดเจนในใจ ไม่มีถ้อยคำภาษาใด มีเพียงความสงบและความเศร้าแปลกๆที่อธิบายไม่ได้ หญิงชราคนหนึ่งร้องไห้ออกมาโดยไม่รู้สาเหตุ เด็กเล็กที่ตามผู้ใหญ่ขึ้นมาหยุดพูด เหมือนทุกคนรู้ว่าไม่ควรออกเสียงอะไรในที่แห่งนี้ หลังจากนั้นฟ้าผ่ากึกก้องบนยอดเขา ฝนเริ่มโปรยลงมาบางเบา และทันใดนั้นบ่อน้ำใต้พื้นโบสถ์ก็เปล่งแสงขึ้น ภาพในเงาน้ำค่อยๆจาง เหลือเพียงผืนน้ำเรียบ ชาวบ้านพากันถอยออกจากโบสถ์ แต่ก่อนที่คนสุดท้ายจะออก ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆลอยมากับลม อย่าร้องไห้เสียงยังอยู่ คืนนั้นฝนตกต่อเนื่องทั้งคืน หมอกคลุมเขาจนดูเหมือนภูเขาหายไปจากโลก แต่ในช่วงใกล้รุ่งเสียงสวดกลับมาดังอีกครั้ง ไม่ดังมากแค่พอให้ได้ยินจากระยะไกล เป็นเสียงสงบอบอุ่นเหมือนเสียงของผู้คนที่ไม่ต้องการให้ลืม หลังเหตุการณ์นั้น ไม่มีใครกล้าขึ้นไปบนวัดผาเงียบอีกเลย บางคนบอกว่าเห็นเงาพระห่มจีวรเดินอยู่ตามเชิงเขาในยามพลบ บางคนสาบานว่าได้ยินเสียงเด็กหัวเราะแทรกอยู่ในบทสวด แต่เมื่อฟังดีๆเสียงนั้นกลับฟังคล้ายเสียงลมมากกว่าเสียงคน หลายปีผ่านไป ทางขึ้นเขาค่อยๆถูกกลืนด้วยหญ้า วัดผาเงียบกลายเป็นเพียงชื่อในความทรงจำ แต่บางคืนที่ฝนตก หากใครตั้งใจฟังจากระเบียงบ้าน จะได้ยินเสียงเบาๆลอยมาจากยอดผา เป็นเสียงสวดหรือเสียงสะอื้นก็ไม่มีใครแน่ใจ นักบวชรุ่นใหม่ที่ผ่านมาบางรูปพยายามขึ้นไปทำพิธี แต่ไม่มีใครถึงยอดเขา ทางจะหายกลางหมอกทุกครั้ง และพอหันกลับมาพวกเขาพบว่าตัวเองอยู่เชิงเขาอีกด้าน เหมือนถูกพาออกมาอย่างอ่อนโยน จนมีพระชรารูปหนึ่งกล่าวไว้ว่า บางวัดไม่ได้สร้างไว้ให้คนขึ้นไปกราบ แต่มันอยู่เพื่อรับเสียงของผู้ที่จากไป ให้ยังคงสวดอยู่ในโลกนี้ต่อไป และตั้งแต่นั้น ไม่มีใครเอ่ยชื่อหลวงพ่อการตรงๆอีก คนในหมู่บ้านเรียกท่านเพียงว่า เสียงแห่งผาเงียบ และทุกครั้งที่หมอกลง เมื่อฟังให้ดีจะได้ยินเสียงร้องไห้แผ่วๆปนอยู่ในบทสวดนั้นเสมอ เสียงที่เหมือนกำลังขอขมา หรืออาจเป็นเสียงของผู้ที่ไม่เคยจากไปจริงๆไม่มีใครรู้แน่ ว่าหลวงพ่อการเป็นพระหรือเป็นเสียงที่โลกหลงลืม แต่ทุกคนเห็นตรงกัน ว่ายอดเขานั้นยังคงสวดอยู่ เรื่อยไปชั่วนิรันดร์